เอาชีวิตรอดกลางทุ่งนานะฮะ นี้ ไอ้คือไก่แจ้นะฮะนี่คือไก่แจ้น้อย ถ้าหูขาวๆเนี่ยหูขาวๆตรงเนี้ยเขาเรียกไก่ป่า แต่ถ้า หูไม่ขาวก็เรียกไก่แจ้ที่จริงเนื้อก็เหมือนกันแหละไก่แจ้ไก่ป่านะเอาหมดเนี่ยเขาสิเฮ็ดหยังกินดีบ่เนี่ยเอา คิดว่า ต้อง เราจะทำเป็น ลาบไก่แจ้ลองดูนะฮะโอเค เอาแล้วก็ชำแหละมันนะฮะ ชำแหละมันออกมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นอย่างนี้แหละ โอเคนะฮะ อันนี้เนื้อเราสับไปแล้วนะฮะ อันนี้ก็ กระดูกก็ทำเป็นน้ำต้มสดฮ้อนๆสดร้อนๆนะฮะน้ำแล้วก็ เกลือลงไปหน่อยนึงจะใส่หลายมันสิเค็ม มันแก่ยากยำเค็มมันแก่ยากยำมันจางยังใส่ให้มันเค็มได้นะความหมาย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไป จากนั้นก็นำไปต้ม โอเค โอเคนะฮะลวกไก่แบบนี้เขาน้ำเดือดแล้ว ไม่ได้เดือดกัน รอกลิ่นสมุนไพรมันออกก่อนสักแป๊บนึงนะฮะ อ้าว ก็ ลวกเลย ลวกให้มันสุกนะฮะเอาให้มันสุกเลย ลวกไก่ให้เบิ่ง นี่ยังให้เบิ่ง ฝนกระตกดีให้พี่น้อง วันนี้วันฝนพรำด้วย รอน้ำมันเดือดอีกแล้วลวกอีกน้ำหนึ่งนะฮะ โอเคลวกอีก หอมคือ ที่ชอบลวกเอากลิ่นของสมุนไพรมันจะซึมเข้าไปในเนื้อไก่ด้วยนะฮะ ซึมเข้าไปเลยน้ำต้มสมุนไพรเราเนี่ยจะซึมเข้าไปเลย เวลากินมันจะหอม จะแซ่บ นะฮะ ถ้าเอาไปรวน เนี่ย ข้าพเจ้าคิดว่ามันจะ เนื้อมันจะแข็งไม่ใช่อะไรหรอกเอาโอเค ลืมเดี๋ยวเบิ้งเอากระดูกไก่ไปต้มเลย เอากระดูกไก่ลงไปนั่นแหละ ปิดฝาโอเค โอเคนะฮะเดี๋ยวนี่เครื่องในที่เราต้มสุกแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็ซอยใส่ ตับไก่แจ้ ตับไก่แจ้ เราก็จะซอยใส่ลาบเลย เราต้มสุกแล้วนะฮะเห็นไหมสุกไหม แล้วก็ซอยไปซอยทีทีซอยคัก โอเคมันคักคักวะ โอเคนะฮะถึงเวลาทำลาบกันแล้วนะฮะ เนื้อ ไก่ที่เราลวกไว้นะฮะ เราปล่อยให้เย็นก่อนนะฮะอย่าทำตอนร้อนเพราะว่าทำตอนร้อนมันจะไปลวก พวกพริกพวก ข้าวคั่วถ้ามันเกิดความร้อนแล้วมันจะ แฉะนะฮะมันจะแฉะมันสิเหนียวภาษาอีสานมันสิเหนียว โอเคอันนี้คือเครื่องในนะฮะ เครื่องใน ลงไป โคเลโคเลหน่อย คำว่าโคเลโคเลคลุกเข้าให้เข้ากันนะฮะจากนั้นก็ใส่น้ำปลา เมนหลักเลยน้ำปลา แล้วก็ มะนาว สมควรว่าเนี่ย ถ้าชอบเปรี้ยวก็ ใส่เยอะๆถ้าไม่ชอบเปรี้ยวก็ใส่นิดเดียวนะฮะนี่ข้าพเจ้าชอบเปรี้ยว เอาสมีก้อนโอเค แล้วก็ ผงนัว ขาดไม่ได้เลยผงนัวเนี่ย <laughs> จักเป็นยังเห็ดกับเขาเนี่ย ต้องใส่ตลอดทำกับข้าวต้องใส่ผงชูรสตลอดไม่รู้เหมือนกัน นะฮะเราอาจจะมีวิธีการพลิกแพลงในการไม่ต้องใช้ผงชูรสไหม อันนี้ ก็ค่อยว่ากันแต่ว่าทำอาหารเราไม่ใส่ผงชูรสมันทะแม่งทะแม่งเราต้องมีผงชูรสตรงไหน โอเค พออย่างนี้เสร็จปุ๊บ พริก ลงมา พริกป่น พริกป่น5 บาทไม่ได้ตำเองนะฮะซื้อมา5 บาท โอเค เราชอบเผ็ด เราเป็นคนชอบกินเผ็ดเราก็ต้องใส่เยอะหน่อยนะฮะ เดี๋ยวคลุกดูก่อนสีมันแดงแจ๋ไหม ถ้าไม่แจ๋นะมึงเอ้ย โอเคน่าจะเผ็ดอยู่ แล้วก็ใส่ผักลงไปเลย สะระแหน่ ทำไมใส่เยอะจังวะที่ <laughs> กะผิด ทำไมใส่เยอะจังสะระแหน่เนี่ย เอามัน กะบ่ถึงดอกคู่บ่า กะว่าต้องมีผักเขียวๆลงโรยลงไปแล้วก็ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วก็ไม่ได้คั่วเองนะฮะข้าวคั่วไม่ได้คั่วเองซื้อมา5 บาท ใส่เลย อย่าใส่เยอะไม่ดีนะฮะมันสิแหง มันสิแหงนะฮะ แหยคืออะไรมันจะนั่นเนี่ยถือว่าใส่เยอะนะแต่ว่าก็โอเคพอได้ คนดูก่อน ก็ดูก่อนว่ามันเป็นยังไง ลาบไก่ ลาบไก่แจ้หรือลาบไก่ป่า ไก่แจ้บินมาในหมู่บ้าน เขาก็เลย เรียกว่าไก่แจ้ถ้าไก่แจ้ไปอยู่ในป่าเขาก็เรียกว่าไก่ป่า อันเดียวกันมาคู่บ่า หรือมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง จึงมันไม่เหมือนกันนะฮะ เอา โคเลโคเลกันมาละ ขออนุญาต ซิมเบิงแหน่จากหน่อย ชิมดูก่อนนะฮะ โอ้ ชอบเปรี้ยวก็ใส่อีกมะนาว ไม่ใช่มันขาดเปรี้ยวนะแต่บังเอิญเราเป็นคนกินเปรี้ยวมากินส้ม นะฮะบังเอิญเราเป็นคนกินเปรี้ยว เราก็ต้อง มีรสชาติแบบนี้นะฮะ แต่ ที่เราเห็นเนี่ยสีอย่างเงี้ยเนี่ย สียิ่งสีเนี่ยยังว่าเผ็ดเด้ มันเผ็ดนะฮะ รู้เลยชิมคำแรกรู้เลย ชิมคำแรกเนี่ยตักขึ้นมาเนี่ย ตักขึ้นมา เผ็ดละ คือรสชาติเผ็ดแน่นอน นะฮะเพราะว่า พริกป่นเนี่ย มันไม่ได้ออกแบบแดงอะไรมากมายนะมันพริกบ้านๆที่เขาชาวบ้านเขาทำมาขายเนาะ เดี๋ยว กินเผ็ดกว่านี้ก็ โอ้ <laughs> กินเผ็ดกว่านี้ไม่ได้นะฮะ โอเค นี่ก็ถือว่าเผ็ดแล้ว สีสัน โอ้ ดูสีสันไม่น่ากินหรอกจืดจืดชืดชืดแต่มันเผ็ด เสียคอยรวดเอา อ้าว โอเคนะฮะอันนี้คือลาบไก่แจ้ของเรานะฮะ ลาบไก่แจ้แข็งแข็งเนื้อแข็งแข็งแข็งอันตัน <laughs> แข็งอันตันมักปานมักสาวเตี้ยแข็งอันตันเพราะว่า <laughs> แล้วก็ ผักก็ไม่มีอะไรมากนะฮะผักนี่ใส่ยอดมะกอก อันนี้คือยอดมะกอก กินกระดับใกล้กับแซ่บเพื่อกันนะฮะ แต่ยอดสะเดาเรายังไม่มี ผักกระเดาเฮาบ่มี <laughs> สรุปเผาซับไปซับมาอยู่พี่น้อง ผักสะเดาไม่มีนะฮะวันนี้มีแต่ยอดมะกอกไปแอบขโมยเข้ามานะฮะคนละเขียวขจีเลย ลาบไก่โอเค โอเคเปลี่ยน location แล้ว อันนี้คือ น้ำต้มไก่นะฮะเราเสิร์ฟแบบนี้ บางทีไปซดวัด ถ้วยวัดหมอนบ่แมนดอก <laughs> ยังไงก็ไม่ใช่ทำกินคนเดียวเนี่ย เราซดเป็นพิธีก่อน ว้ามีความนัว เด็กเลย นี่ นัวส้มตีนไก่เอาวะ <laughs> น้ำซุปนัวส้นตีนไก่โอเค ไว้ เอาสักก้อน โอเคทีนี้ก็มาถึงทีเด็ดของเรานะฮะข้าวสวนร้อนๆไม่ได้ปั่นข้าวเหนียวติคู่บาวะที <laughs> ก็ มันไม่มีข้าวเหนียวเนาะกินกับข้าวสวยก็ได้แซ่บเหมือนกันนั่นแหละโอเค เราสวนลาบขึ้นมา กินลาบข้าวเจ้าเลยแหละโอ้ เนี่ย เสียโหลดเสียโหลดกินเลยที่กันนั่นแหละ อย่าไปตีอย่าหาตีย่ำหิวเขาอย่าไปหาตีนั่นตีนี่ นะฮะ เวลาหิวข้าวอย่าไปหาตินั่นตีนี่นะ อ้าว โอเค ลาบแอนข้าวสวยเราจะเป็นสไลด์โอ้ยไอขึ้นทวนทวน เป่าบ่ บ่ต้องเป่าดอกมั้ง โอเคละ ซัดเลย ก็โออยู่นะ ข้าวสวยกับลาบเนี่ยก็ถือว่าโออยู่นะ คำว่าลาบเนี่ย คำว่าลาบเนี่ยไม่จำเป็นกินกับข้าวสวยไม่ใช่เป็นนักกินกับข้าวเหนียวเสมอไปนะฮะกินกับข้าวสวยก็แซ่บเหมือนกัน ยอดมะกอกง่ายๆ เสด็จเสดว ผสมลงกับกินตีนไปน้ำ <laughs> หั่นตีนเหรอวะ มาแล้วลูกผู้ชายพันธุ์ดีขี้โมขี้โม อันนี้คือ ลาบ ไก่แจ้นะฮะ ลาบไก่แจ้เด้ ลาบไก่แจ้บ่แม่นลาบไก่ป่าเด้อ <laughs> อย่าสับสน ห้ามสับสนเด็ดขาดสดน้ำซะก่อน นัวอยู่เลย ลาบไก่แจ้ แต่ทำไมต้องกินกับข้าวสวยนะฮะ เพราะว่าเราไม่มีข้าวเหนียวแค่นั้นเอง <laughs> โอเค กินอาหารประเภทลาบ นะฮะเวลาเรากินอาหารประเภทลาบเนี่ย เราต้องมีสิ่งที่เติมเต็มในอรรถรสในการกินข้าวแซ่บนะฮะเราต้องมีอรรถรสในการกินข้าวแซ่บนะ โอเค จากแนวไหนเนี่ยแหละเดี๋ยวโอเค นี่แหละ <laughs> มืออาชีพต้องกินได้สิละมืออาชีพ มืออาชีพเป็นมืออาชีพกับกินแจ่วกินยังกินหมกยังไงก็แบบมือสมัครเล่น <laughs> มืออาชีพต้อง กินได้สิ เพราะว่า กินได้ทุกสถานการณ์ของมัน เอาโอเคแล้ว พอต้อง จวดแน่จักหน่อยนะฮะจวดพี่น้องจวดว่ะโอเคจวด จวดแล้วก็ต้องขานะฮะ ต้องข้าวมันลงมาว่าเอาโอเค ลาบไก่แจ้ ลาบไก่แจ้ นะฮะถ้าพูดแบบเล้าใจหน่อย ไปเข้าไปในป่าลึกป่าที่ไม่มีเขตอุทยาน ดูแลแล้วก็ไปยิง ไก่ป่ามา ทำอาหารนะครับ อันนี้คือ ลาบไก่ป่า เพราะว่าเนี่ยเหมือนกันเนาะ มันคือกันเนาะ ไก่แจ้ไก่ป่า <laughs> อันเดียวกันนั่นละ เอา ข้าวสวย กินแบบลูกผู้ดีแน่ก็แน่ ซึ่งเสียนะ กินแบบลูกผู้ดีแต่ก็ต้องอย่างนี้แหละ อย่าใส่มือนะ <laughs> เอาโอเคก็ ขนาดหมายังอยากกินนำเฮาเลย หมายังมา อยากกินนำเฮาเลย โอเค ขอไล่หมาก่อน ไล่หมาออกจากเฮือนเฮาแล้วบัดนี้ กินต่อ แต่มันเด้อ มันสิมีหมาไหมบ่ <laughs> ซดน้ำเข้ามา ซดน้ำกันนะฮะ รวม เราใส่ผงชูรสเยอะมากนะครับ สวนกันเลยหน่อย สวนขึ้นมา ใส่เข้าไป แล้วก็ตักขึ้นมา ลาบไก่ ลาบไก่ป่า <laughs> ลาบไก่แจ้ ลาบไก่ป่า อันเดียวกันนั่นแหละ ไก่แจ้ไก่ป่าไปเรื่อย อันเดียวกันนั่นแหละ โอเค ขนาดหมายังบ่ผิดกันเลย มันแซ่บขนาดไหน มันเร้าใจลิ้นหมาขนาดไหนวะ โอเค บ่มีผักติครูบาวะ บ่มีผักติครูบา วะ ตักมาก่อน ราดลงไปในข้าวสวยแล้วนี่แหละ ทีนี้ ปั๊บ หน่อมะกอกนา ยอดมะกอกนานะครับ เปรี้ยว เรื่องฝาดนะฮะ ที่เรียกว่ากอกนาเพราะว่า ชาวนาเขาเอา ลูกมันอะที่เป็นสุกๆน่ะมาตำส้มตำนะฮะอย่างอื่นเขาไม่กินหรอกแต่ยอดมะกอกก็โอเคซะทั้งกัน กินกับลาบหมดก็ ไม่แพ้ใคร นี่ก็ต่อยแล้ว ผมครับ สมพักสมแน่ ผมว่า ส้มคักส้มเนี่ยไม่ใช่ส้มปี๊ดนะฮะ มันเป็นสไตล์ของเขา ยอดมะกอกเนี่ยมันเป็นสไตล์ของเขาเจ้า เหมือนกับยอดสะเดาแหละ มันก็เป็นสไตล์ของ ยอดสะเดานะฮะ มันขมอยู่ก็ว่าขมก็ใช่แต่ว่ามันไม่ใช่แบบขมแบบยอดมะระ ขมแบบสะเดาก็ขมแบบสะเดา ขมแบบดีงัว ก็ว่าขมแบบดีงัวขมแบบเป็นงัวขมแบบดีหมู นั่นแหละนะฮะ ขมมันเหมือนกันนะแต่มันไม่ใช่เหมือนขมเหมือนกัน นะ โอเค ไก่ ส้นตีนไก่ป่าหรือเท้าไก่แจ้โอเคด้วย ลองเลย สดน้ำหน่อย เดี๋ยวส่งท้ายก่อน ส่งท้ายแต่นะครับเราว่าเราไม่ส่งท้ายใครนะฮะ ไม่มีหางเสียงว่าอะไรยังเลยผมว่า โอเค ลาบไก่แจ้ ทำเองกินเองขี้แตกเอง แล้วก็ ไปหาหมอเอง นะฮะจวด แซ่บ ทะลุไปตลอด สถานกับคือ ขนาดหมาเนี่ย ขนาดหมายังอยากนำ หมาสาวบ้านเนี่ยยังอยากนำเฮาเลย ถูกไหม ไป หมาชาวบ้านยังอยากนำเฮาเลย มันแซ่บปานใด